โย่พบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับรถของแรปเปอร์ Chevrolet Impala 1965 Impala เนี่ยก็คือกวางแอฟริกันนะฮะ รถคันนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็น generation ที่ 4 แล้วนะฮะของ Impala นะครับคือปี 1965 นะครับ จุดเด่นของ Impala ก็คือยาวและก็แบนครับ และจุดเด่นของ Impala อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันครับ ไปดูกันครับ จุดเด่นของ Impala นะครับก็คือไฟท้ายครับ ไฟท้ายดวงเนี่ย เป็นสิ่งที่คนจดจำได้นะฮะ6ดวงกลมๆของ Impala นะฮะ แล้วรถรุ่นนี้เนี่ยปี 1965 เนี่ยก็ยังเป็น feature ไฟท้ายแบบนี้อยู่นะครับ ก็ตรงกลางนะก็จะมีแหลมๆขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ ให้ความรู้สึกยังเป็นไอพ่นอยู่ แต่ว่าไอพ่นเนี่ยไม่ได้เวอร์วังเหมือนยุค 50 แล้วนะนี่ก็จะเล็กลงนะครับ เพราะนี่เป็นยุค 60 แล้ว เขาก็จะไม่ค่อยเห่ออวกาศกันมากแล้วนะครับ สวย
เออแล้วรถรุ่นนี้เนี่ยฝาถังน้ำมันมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
รถอเมริกันในยุคก่อนนี้นะครับ การออกแบบเรื่องของการเข้าเติมน้ำมันเนี่ยเหมือนกับลูกเล่นของเขานะเขาจะซ่อนนะฮะ รถบางคันก็อยู่ในไฟท้ายบ้าง อยู่ในกันชนบ้าง แต่ในของ Impala เนี่ยอยู่นี่ครับ อยู่ใต้แผ่นป้ายทะเบียนนะ ก็จะเป็นปัญหากับเด็กปั๊มหน่อยนะฮะเด็กปั๊มก็จะหาไม่เจอนะฮะ
โอ้โห
นี่เจ้าของรถก็เลยต้องลงมาเปิดให้เด็กปั๊มตลอดนะฮะ รถคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นอีกประการหนึ่งฮะนี่ครับป้ายทะเบียนนะฮะ เด่นยังไงรู้ไหม
ครับ
3กอไก่ครับ
3กอไก่ครับ
ทะเบียนแท้ครับ แถมเลขสวยด้วยกอไก่ 9966 นะฮะ
อ๋อ
ไม่ธรรมดานะครับป้ายทะเบียนอย่างเดียวนี่ผมว่าน่าจะหลักแสนแล้วนะฮะ
ครับ
จุดเด่นของรถคันนี้อีกประการหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรถแบบซีดานนะครับ หลังคาแข็งนะฮะ แต่ แข็งมากเป็นพิเศษนะครับเขาเรียกหลังคาเดี๋ยวนี้ว่า hardtop นะฮะ ทำไมฮะหลังคา hardtop มันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เราต้องเปิดประตูดูนะครับ นี่ครับ ไม่มีเสากลางนะฮะ การที่ไม่มีเสากลางเนี่ยทำให้หลังคาเนี่ย เราเลยมีชื่อว่า hardtop นี่เองครับ กระจกนี่ก็ไขลงได้ นะ เดี๋ยวนั่งดู เพราะฉะนั้นการขับเนี่ย แม่ มันโก้จริงๆนะฮะ รู้สึกอย่างกับรถสปอร์ตนะฮะเพราะว่าตรงนี้โล่งหมดเลยนะฮะ เป็นจุดเด่นที่รถ4ประตูสมัยนี้เขาไม่ทำกันแล้วนะฮะ เพราะว่าทำยากนะครับทำเรื่องความปลอดภัยเนี่ยลำบากหน่อยนะฮะ สำหรับรถในยุคนั้นนะฮะเราไม่ต้องลำบากหาที่เปิดจากด้านในรถนะฮะถ้าจะเปิดดูเครื่องนะครับ สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลย
โอ้
อ่ะใครจะมาขโมยของในรถเรานี่คงไม่ยากนะฮะสมัยนั้น นะแต่คนสมัยนั้นพกปืนกันนะฮะ ขโมยของกันนี่มีเรื่องนะฮะ นี่ล้วงไปตรงนี้ฮะมันจะเป็นกระเดื่องอยู่เล็กๆนะฮะ กดกึกเข้าไปกดกึกเข้าไปนะ เอา เออหนักเหลือเกินโอ้ย ฝากระโปรงเป็นเหล็กนะครับโอ้ย แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือ ออกแบบมานี่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะฮะ อยู่ได้เลยนะฮะ นะเปิดขึ้นมาเราจะพบกับเครื่องยนต์นะครับ V8 นะครับไม่ใช่เครื่องเดิมนะฮะ แต่ว่าเป็นเครื่อง 5.7 ลิตรแล้วเครื่องสมัยใหม่แล้วของเดิมนี่เป็น 6.2 ลิตรนะฮะ สมรรถนะคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะของเดิมนะแต่ตัวนี้ 5.7 เนี่ยใหม่ขึ้นนะฮะ แรงขึ้นนะครับ นะใครอยากได้เครื่องแบบอเมริกันเสียงเพราะๆนะตัวนี้เลย เครื่อง Chevy Small Block นะครับ 5.7 ลิตร ความเจ๋งอีกประการหนึ่งของรถคันนี้นะครับก็คือของแต่งครับ ล้อแม็กนี่นะครับเป็นล้อแบบซี่ลวดครับ และเป็นซี่ลวดแบบที่เราจะสังเกตว่าไม่มีตัวน็อตนะฮะ ไม่มีน็อตล้อ5ตัวหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วจะมีตัวที่หน้าตาเหมือนปีกเครื่องบินอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าล้อแบบ center lock นะฮะ วิธีการทำงานของมันนะครับมันต้องพึ่งอุปกรณ์เสริมครับ นั่นก็คือ ค้อนนะครับค้อนของทอนะฮะ แน่ เห็นค้อนให้ดูยับเยินขนาดนี้ เพราะมันทำด้วยตะกั่วนะครับตะกั่วเนี่ย มันนิ่มกว่าเหล็กนะฮะตัวหัวเนี่ยเป็นเหล็กนะฮะ เวลาจะถอดนะฮะก็จะเคาะตรงนี้ฮะโป๊กโป๊กโป๊กตรงนี้ฮะมันก็จะหลุดออกมาครับ แล้วเวลาใส่กลับนะมันก็จะตีกลับเข้าไปด้านนี้ ตีด้านที่โค้งนะฮะจะโดนถูกตีจะเห็นว่าไม่มีรอยเลยนะฮะ เพราะอันนี้นิ่มกว่านะฮะลองไหมครูลองตีโดนตีหัวดูสักครั้งไหม
ไม่เป็นไรครับ
นี่ทีเดียวตายเลยนะฮะเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไร
ดอมินิกทอเรโต้ถูกใจสิ่งนี้นะฮะ นะว่าค้อนของทอนะผมไม่กล้าโยนเลยนะ ไม่กล้าโยนกลัวมันตกใส่กระบาลนะฮะตายห่าเลยนะ รถอเมริกันนะเราเห็นท้ายยาวๆอย่างเงี้ย สงสัยไหมครับว่าเขาใส่อะไรในข้างในได้บ้างเรามาดูกันครับ บอกเลยฮะ4 ศพสบายๆนะใหญ่มากนะฮะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารโอ้ย โอ้โหเข้าไปถึงข้างในนั้นได้อีกนะเนี่ย ลึกปืดเลยถูกใจพวกแก๊งสเตอร์มากนะฮะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะครับก็มีของแต่งนะฮะเป็นเหมือนกับแผ่นโครเมียมนะครับบังอยู่ครึ่งไฟนะฮะ จุดประสงค์ที่ดีของมันก็คือว่ากันไฟสาดเข้าตาคนที่สวนมานะฮะ ส่วนจุดด้อยก็คือเรามองไม่เห็นทางนะฮะ
โอ้โห
เท่นะครับเอาไว้เท่อย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ก็ วิธีแก้ง่ายๆครับตอนคืนอย่าขับนะครับ
ตอนคืนอย่าขับนะครับ
เฮ้ย
นี่คือดีไซน์แบบที่รถสมัยใหม่ไม่มีแล้วนะฮะ ข้างหน้าเนี่ยแหลมๆอย่างนี้นะฮะทำไมถึงไม่มีครับ
ก็เดี๋ยวชนคนตาย
ชนคนมานี่แม่งตายห่าเลยนะฮะ นะเพราะนี่คือสิ่งที่หาไม่ได้แล้วจากรถในปัจจุบันนะครับก็คือความเท่ของความไม่ยี่ระต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นของคนอเมริกันในยุคก่อนนะฮะ
เออ
อันนี้ยังดีนะสมัยก่อนมีจรวดนะนี่ไม่มีแล้วนะ ไม่มีปีกนะปีกนี่มอไซค์วิ่งมาเสียบข้างหลังตายห่าเลย นี่ถือว่าดีแล้วนะครับ
ครับ
จุดที่อาจจะเป็นข้อด้อยของรถคันนี้อย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องสีนะฮะงานสีเนี่ย ยังไม่ถือว่า perfect นะครับเพราะว่า ยังมีสีแตกอยู่บ้างนะครับซึ่งก็ต้องคิดว่าถ้าไม่คิดอะไรนะฮะก็ใช้ได้นะฮะเพราะจุดที่มันไม่แตกเนี่ยสีก็สวยนะฮะ แต่ถ้าจะต้องไปแก้สีเนี่ยก็คงต้องทำใหม่ทั้งคันนะฮะ ในจุดที่แตกนะแต่ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ชอบนะฮะ ก็อยู่กันได้นะฮะสีอย่างนี้นะครับก็ มองผ่านๆก็สวยดีนะครับ ภายในของรถคันนี้นะครับก็เป็นสไตล์อเมริกันแท้นะครับด้วยเบาะแบบเป็น bench seat นะครับเบาะยาวนะฮะ ก็นั่งได้3คนนะครับนั่งกอดกันไปเลยได้นะฮะพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบวงเล็กนะฮะก็ใหญ่เท่านิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ก็ขนาดวงก็วงโตดีนะแต่ก็ดังดีนะฮะ ก็ถือว่าขับสบายนะฮะท่านั่งท่าอะไรก็นั่งได้สบายนะขาเขยเหยียดได้นะครับ
เหมือนนั่งโซฟา
เหมือนนั่งโซฟาใช่นั่งกอดกันไปอย่างนี้นะฮะ ส่วนแดชบอร์ดนี่ก็เป็นการไปทำสีแบบสีเกล็ดมาแล้วก็เป็นสไตล์การแต่งแบบพวกฮิปฮอปนะฮะถ้าใครอยากจะเป็นสายอนุรักษ์เนี่ยก็คงต้องไปทำใหม่นะฮะ เบาะนี่ก็หุ้มมาใหม่นะฮะ interior ก็หุ้มมาใหม่ นะ อย่างว่านะครับถ้าใครอยากที่จะเอาไป อนุรักษ์เหมือนเดิมเลยอย่างนี้ก็ต้องทำนะครับแต่ถ้าบอกว่า ซื้อไปอยากจะขับแบบสไตล์ฮิปฮอปเลยก็อย่างนี้เลยก็ได้อยู่นะครับ วิทยุที่ให้มาเนี่ยก็เป็นหน้าตาแบบโบราณนะฮะแต่ข้างในเป็นจริงเป็นดิจิตอลนะฮะก็ฟังได้เลยมีลำโพงมาครบเลยนะครับส่วนเบาะหลังนะครับ โหผมว่านุ่มกว่าเบาะหน้าอีกนะ รถมันคันใหญ่มากนะฮะ5 เมตรกว่านะฮะแต่เวลานั่งเนี่ยก็ อย่างนี้เลยนะ
บีบคอคนขับได้
บีบคอคนขับเลยนะคลาสสิกอะสไตล์คลาสสิกนะ เบาะหน้าเนี่ยนั่งได้3คนนะแต่เบาะหลังนี่เหมือนดีไซน์มาให้นั่งได้2คนนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มี emblem ของ Impala อยู่นะฮะก็เหมือนจะแบ่งสองซ้ายขวานะฮะ สวยดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่โอเคคันหนึ่งเลยล่ะนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่าว่ามัน work แค่ไหนนะครับ
ไปครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บน Chevrolet นะครับ Impala ปี 1965 คันนี้แล้วนะครับ ก็พบว่ารถก็ไม่ได้คันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะเวลาขับก็รู้สึกขับไม่ยากนะช่วงล่างนี่เนื่องจากว่าไปใส่เป็นยางแบบสมัยใหม่แล้วนะครับก็จะยางแก้มเตี้ยแล้วก็อาจจะแข็งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ยวบๆหน่อยในสไตล์อเมริกันนะฮะ พวงมาลัยวงใหญ่นะครับใหญ่เบ้อเลยนะฮะแต่ว่า ตัว ความหนาของวงนะฮะก็แคบนะเท่านิ้วโป้งนะฮะ ก็จับได้สบายๆมือนะฮะไปเรื่อยๆนะครับเครื่องยนต์ V8 ก็ มีพละกำลังในการออกตัวแบบนิ่มนวลนะฮะใช้ได้ ลองอัตราเร่งดูหน่อย โอ้โห เฮ้ยเครื่อง V8 แม่งไม่ธรรมดาเว้ย ดึงได้ใจเลยนะฮะ ดึงหลังติดเบาะเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดาสมเป็นรถเครื่องใหญ่นะฮะเราลองอีกที โอ้โห รถคันนี้ไม่เหมาะกับการขับแบบสวีสวัสดนะเพราะว่าเบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะแบบ เนี่ยเหมือนโซฟานะฮะ bench seat นะครับเวลานั่งเนี่ยเราก็จะยืดแขนออกไปโอบคนข้างๆได้ แถวหน้านี่ก็นั่งได้3คนนะฮะ นั่ง3คนได้สบายๆไอ้เบาะแบบ bench seat ในลักษณะนี้เขาเรียก bench นะฮะมานั่งยาวเนี่ยเวลาขับเนี่ยก็อาจจะมีเซไปเซมาบ้างนะฮะถลายไปถลายมาบ้างนะ รถคันนี้เนี่ยก็ให้หน้าปัดเป็น แบบรุ่นใหม่มาแล้วนะครับเป็นหน้าปัด สมัยใหม่นะฮะก็มีความเป็นดิจิตอลผสมมาในความเป็นอนาล็อกอยู่นะครับเป็นหน้าจอเรือนไมล์สีขาวนะฮะระบบเกียร์เนี่ยก็เข้ากันที่มือนะครับ ก็สั่นคึกกักอย่างนี้นะฮะนี่เกียร์ว่างนะฮะ นะเวลาเราดูกันเนี่ยเราก็ดูกันที่มาตรวัดตรงนี้นะครับก็เป็นแบบใสๆนะมองทะลุได้นะครับก็จะมองเห็น selector อยู่ข้างหลังนะออกตัวก็ดันลงมาทีหนึ่ง แต่เบาๆส่วนการเอากระจกลงนะครับก็ใช้มือไขเอานะฮะ ก็ไม่เสียนะฮะไม่เหมือนพวกกระจกไฟฟ้านะฮะกระจกไฟฟ้าถ้ารถรุ่นเก่าเนี่ยก็จะมีอาการรวนบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเป็นแบบคันนี้เนี่ยกระจกมือหมุนเนี่ยก็ทนทานหายห่วงนะครับ การทรงตัวเนี่ยรถอเมริกันในยุคก่อนเนี่ย ยอมรับนะครับว่ามันก็ไม่ได้ทรงตัวดีอะไรนะฮะมันก็จะไหลๆไปตามพื้นถนนนะฮะ แต่ก็ขับเบาๆนะพวงมาลัยเบาๆ นะครับ ช่วงล่างจะแข็งนิดนึงเพราะไปใส่ยางแบบยางแก้มเตี้ยของรถสมัยใหม่มานะฮะแต่แอร์เย็นมากนะครับคันนี้แอร์เย็นมาก นะ พวงมาลัยนี่ก็เป็นกากเพชรเลยนะฮะในสไตล์พวกแบบ bling bling หน่อยนะฮะ รถคันนี้เนี่ยว่ากันโดยตรงก็คือการแต่งเป็นแบบแนวสมัยใหม่เล็กน้อยนะครับจุดที่รู้สึกแปลกๆนะครับก็คือจุดเนี่ยที่เสียบกุญแจเนี่ยอยู่ต่ำมากนะฮะพวงกุญแจมันโดนขาตลอดเวลาเลยนะฮะ <laughs> จะขับรถคันนี้นี่ต้องอาศัยความเคยชินเล็กน้อยนะฮะ แรกๆก็จะไม่ค่อยชินนะก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อย นะขับไปก็น่าจะพอจะชินกันได้นะครับ ช่วงล่างจะย้วยๆหน่อย ก็ขับแล้วก็ได้อารมณ์นะฮะแบบอเมริกันอเมริกันนะครับสำหรับราคาของรถคันนี้นะครับ แน่นอนครับรถคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นหลายประการนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือทะเบียนเนี่ยเป็นทะเบียนแท้นะครับ3กอไก่เลยนะฮะติดรถมาแต่ดั้งเดิมรถคันนี้รถไทยแท้จดทะเบียนต่อทะเบียนไม่มีปัญหานะฮะ ทะเบียนเดิมเลย3กอไก่เลยนะครับประเด็นต่อมาก็คือเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็ว่ากันตามตรงนะฮะว่ามันไม่ใช่ Impala 1965 ที่เนี้ยบที่สุดในประเทศไทยนะฮะ แต่จะหา 1965 อีกสักคันหนึ่งเนี่ยก็หายากเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนเหมือนกันนะ นานๆทีก็จะได้เห็นทีโมเดลนี้นะครับ 4 ประตู hardtop นะครับ กระจกไร้กรอบนะ ก็เหลือน้อยนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่คันที่เนียบที่สุดโอเค สีมีปูดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยรถคันนี้ได้ทะเบียนแท้นะครับ ต่อทะเบียนได้ไม่มีปัญหา 3กไก่ 9966 นะฮะก็เป็นทะเบียนที่สวยมาแต่ดั้งเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนทะเบียนให้รำคาญใจนะฮะ เนี่ยแหละก็หนึ่งด้วยที่ว่าเจ้าของเขาบอกโอเครถคันนี้สีจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาเลยจะยอมลดราคาให้นะครับ เหลือ 1,990,000 บาทนะครับ 199 นะฮะ หาได้ที่ไหนฮะ หายากนะครับ รถอายุ 50 ปีทะเบียนเดิม หายากจริง ๆ นะครับ ไอเรื่องการขับอะไรต่างๆ ก็สไตล์อเมริกันครับ นิ่ม ๆ ไปเรื่อย ๆ ใครจะคิดเอารถคันนี้ไปซิ่งผมว่าผิดที่ผิดทางนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ Impala ปี 1965 นะครับ ทะเบียนเดิมทะเบียนแท้นะฮะ ก็ติดต่อมาที่ Car Culture Thailand นะครับในช่วงรถดีชี้เป้านะครับ ที่เบอร์ 083 227 9000 083 227 9000 นะครับ1ล้าน99 นะครับ1ล้าน99ขับไปแล้วเนี่ยอารมณ์ฮิปฮอปจริง ๆ นะฮะ ได้ใจได้ใจ ติดตาม Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้ากับรถแปลก รถหายากได้ในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ